เห็นบอกว่าเขียนพินัยกรรมอย่างที่พูดเอาไว้ในช่วงต้นเนี่ยเขียนไว้
ทำไมอย่างผมคิดอย่างนี้รู้ไหมฮะ มีของ ล้ำค่ารอบตัวผมชีวิตของผมเนี่ยผมตั้งไว้5อย่าง รถสปอร์ตคุณมีคุณไปซื้อทุกวันนี้ขับกระบะก็ได้ครับคุณอยากเลี้ยงสิงโตขอโทษนะครับผมเคยเลี้ยงสิงโตผมเคยเลี้ยงจนมันโตว่าเราเคยเลี้ยงมาแล้วความฝันเด็กๆฮะผมทำให้สุดมาแล้วทั้งชีวิตเนี่ยอยากคุณมีพระสมเด็จคุณก็ไปซื้อเลยเต็มที่สุดท้ายผมหลังจากที่พ่อผมเสียไปเนี่ย ผมเคยคลานเข้าห้องน้ำแบบจะเป็นจะตายแบบ นี่เราเป็นอะไรไปของพวกนี้จะไปอยู่ที่ไหนคนข้างหลังจะยังไงไหมผมก็เลยแบบมีความคิดว่า สุดท้ายแล้วความสุขของมนุษย์คือการที่แบบที่กินข้าวพ่อแม่การได้รับความสั่งสอนเอง ของพวกนี้เอาไปไม่ได้เลยแต่ว่าผมจะพยายามบอกว่า ผมเคยครอบครองหมดแล้วทุกอย่างที่มันวิจิตรพิสดารหมดทั้งทุกอย่างที่คิดว่า ฉันมีของที่จะอวดกันเนี่ย
ประเด็นก็คือที่จะพูดว่าก็คือว่าเขียนพินัยกรรมเอาไว้แล้วใช่ไหม
ประเด็นคือ ผมคือแบบผมตายไปบาทมึงก็ไปไม่ได้ผมบอกว่าผมทุกอย่างผมมอบไปแล้วมอบไปกับประเทศชาติเลยถ้าผมเป็นอะไรไปทุกอย่างนี่คือสู่ชาติทั้งหมด
เสื้อ โอ
แล้วทุกวันนี้ผมพยายามเอาของเข้ามาเนี่ยให้หน่วยงานต่างๆเข้าไปดูว่าผมมีอะไรบ้างเผื่อจะทำประโยชน์ให้กับสื่อการเรียนการสอนเด็กๆนะ
้ อืม
อย่างพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่9เรื่องต้นไม้ใหญ่ๆก็ตามมีคุณไปตัดเขาเนี่ยแล้ว ผมเตี่ยเขาปลูกฝังความอนุรักษ์ไว้กับผมเป็นอนุรักษ์นิยมผมจะมีของไหนแบบจังหวัดไหนอยู่ที่นี่ที่ผมก็จะคืนจังหวัดนั้นๆ
อืม
อุดรลพบุรีอะไร เมืองกาญอะไรเงี้ยของปราสาทชิ้นไหนที่เป็นของเหมือนแบบนารายณ์บรรทมศิลป์หรือว่าพวกผมก็มีของใน item เยอะมากที่ไปอยู่ของพวกชิคาโก้พวกหินต่างๆเนี่ยผมมีของลึกๆกว่านั้นอีกมากมาย
แปลว่าทั้งหมดนี้จะเก็บไว้ไม่ขาย
ผมคืนแค่ประเทศชาติเกือบหมดนะฮะตอนนี้สิ่งที่ผมทำกำลังจะทำเนี่ยฮะผมพยายามนำของต่างๆที่สมมติมาจากจังหวัดนี้ขุดได้มาหรือว่าพระประจำจังหวัดที่หายถูกขโมยไปผมก็จะพยายามคืนอย่างลพบุรีผมคืนพระนารายณ์กับคุณท็อปคุณไทยนะฮะที่เราไปเราคืนพระนารายณ์ที่เป็นหิน อย่าง เดือนหน้าผมก็จะคืน บ้านเชียงครับที่เก็บไว้หลายใบเหมือนกันหลายใบเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อผมได้เข้าไปถึงก่อนขุดค้นชั้นสมบัติชาติเนี่ยผมจะไม่ต่างชาตินี่เอาไปข้างนอกผมจะทำ ในฐานะหน้าที่ที่ผมทำได้ผมจะคืนไปณจังหวัดนั้นๆให้กับชาติเท่าที่ผมจะทำได้ ครับพยายามคืนแต่
อ๋อ ไม่มีการขาย
ไม่มีการขายต
เพราะฉะนั้น่ไม่ต้องมาขอซื้อ
อหน้าพระองค์นี้ครับไม่มีการขายครับ
โอเคครับเป็นเรื่องที่ดีมากนี่คือจิตสำนึกของคนไทยคนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่มีความ เห็นแก่คุณค่าของแผ่นดินไทย
ครับ
แล้วก็อยากจะเก็บของที่มีคุณค่าโดยเฉพาะคุณค่าทางจิตใจและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของไทยและคืนให้กับแผ่นดินไปตอนนี้ก็รักษาเอาไว้เป็นความสุขทางใจไปก่อนว่างั้นนะครับ
คืออยากจะพูดเรื่องเดียวครับอยากจะพูดเรื่องแบบมันจะถึงผู้ใหญ่หรือไม่ถึงผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ย ผม มีความคิดว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ฝรั่งเศส โซโมนาลิซากับรูปปั้นแห่งเชโลแค่สองสามชิ้นที่มันชิ้นเอกของเขาอะแต่พิพิธภัณฑ์ของไทยเนี่ยตรงสนามหลวงเนี่ย น้ำตาจะไหล มีฝรั่งเข้าแบบ 4-5 คนต่อวันอย่างเงี้ยคือผมเห็นของที่แบบมันน่าจะมีของอะไรที่แบบโชว์แล้วแบบเป็นกิจลักษณะของใจความคิดผมนะผมอยากให้เอาหลวงพ่อทองคำมาตั้งเป็นแบบแล้วโชว์ไฟทำอะไรอย่างดีแล้วเป็นพระใหญ่ๆแล้วมีศิลปวัฒนธรรมของไทยล้อมรอบเป็น museum ที่แบบเป็น grand อย่างเงี้ยแล้วของมันจะไม่หายแบบบางที เซ็นกัน 4-5 คนก็ของชิ้นออกจากพิพิธภัณฑ์ได้แล้วคือผมไม่อยากให้แบบ ของเมืองไทยมันมีค่ามันมีวิจิตรวิสดารมากกว่าที่เราคิดไปเยอะอย่างพระองค์ใหญ่ผมมีความคิดอย่างนี้ผมพยายามคืนของพยายามจะทำเนี่ยผมทำใจไม่ได้ที่เห็นของพวกนี้มันอยู่ต่างชาติเอายกตัวอย่างแล้วกันพระสมเด็จเอาแค่สมเด็จวัดระฆังแล้วกันไปอยู่เศรษฐีมหาเศรษฐีจีนกี่คนแล้วใครก็จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วจะมีไม่กี่องค์
อืม
เอายกตัวอย่างง่ายๆแล้วของที่มัน rare item ต่างๆที่เห็นอย่างพระพุทธน้อยคืออะไรต่างๆผมผ่านตาผมหมดแล้วผมเห็นเนี่ยผมพยายามผมไม่มีกำลังจะซื้อ แต่ผมจะเป็นกระบอกเสียงผมอยากให้ อนาคตผมอยากให้แบบ ผมยกตัวอย่างนะฮะ ถนนเนี่ย10 ปีเนี่ยถนนพื้นนี้100 ล้านใช่ไหมฮะ10 ปีเนี่ยถนนเส้นนี้มันต้องแบบต้องมาปรับปรุงต้องมาเสียตังค์ไปเป็นร้อยล้านสมมติถนนเส้นนี้นะฮะถ้ารัฐบาลเอาเงิน100 ล้านมาซื้อวัตถุโบราณโดยที่แบบสมมติมีพระสังฆราช เป็นมีกรมศิลป์เลยมาซื้อจากคนที่เป็นของแท้ด้วย ของ100 ล้านวันนี้อนาคตข้างหน้ามันจะกลายเป็นพันเป็นหมื่นล้านได้อันนี้สิ่งที่ ผมอยากคิดในแนวคิดผม
ครับครับ
แต่ว่าอยากจะเป็นสื่อเป็นกระบอกไปอย่างนี้แต่มันไม่มีใครทำได้เพราะอะไรเพราะว่า
ก็เป็น
อย่างผมขออนุญาตนะฮะ ขอในการคุณวิทยาวัฒน์ได้ไหมทุกคนก็มีอยากทุกคนก็ของฉันของฉันของฉันใครเราจะมีความเสียสละใครเราจะมีความที่จะอยากจะให้คนอื่นมันต้องมีจิตใจตรงนี้ก่อน
อืม